ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมามากินอาหารป่ากันนะครับที่ร้านป่าเช่าอันนี้เป็นเมนูกวางผัดเผ็ดนะครับอันนี้เป็นเอ่อแกงป่ากวางนะครับผมครับโอ้โหแน่นๆฉ่ำๆนะครับเนื้อกวางและสมุนไพรทรงเครื่องมากับน้ำปลาพริกและผักแหนมนะครับผมโอ้ดูดีมากข้าวสวยร้อนๆโอ้เนี่ยครับคำแรกจัดไปนะครับกับแกงป่าแกงป่านี่โอ้โหเนื้อแกงป่าโอ้สมุนไพรเต็มที่นะครับมีทั้งมะเขือพริกไทยอ่อนนะครับน้ำลายไหลเลยทีเดียวน้ำปลาพริกสักนิดนึงเอาละครับเต็มคำเต็มคำมาครับคลุกกับข้าวสักหน่อยโอ้เราตักขึ้นมานะครับเน้นๆเนื้อเนื้อ โอ้อันนี้นะครับอันนี้ที่เด็ดเหมือนกันก็คือเอ่อผัดเผ็ดกวางนะโอ้สมุนไพรนี่แน่นๆโอ้เนื้อกวางนี่หนึบๆนะผมโอ้มาลองกันว่ารสชาติเป็นไงคลุกกับข้าวร้อนๆนะครับผมครับดูดีมากโอ้โหสมุนไพรเน้นๆน้ำปลาพริกสักหน่อยน้ำปลาพริกร้านนี้เด็ดมากเขาบอกเลยนะครับผมคลุกกับข้าวนะโอ้ได้เรื่องได้เรื่องบอกเลยตัวนี้นี่นะครับกับข้าวสวยร้อนๆโอ้แจ่มแมวครับพี่น้องอืมเรียกว่าสุดเนื้อกวางกับสมุนไพรนี่เข้ากันได้ดีเลยต่อมาเป็นไข่เจียวนะครับผมเอามาตัดเผ็ดแล้วก็มีต้มยำนะครับนี่เป็นต้มยำน้ำใสทะเลอารมณ์แบบต้มแซ่บนิดนึงอันนี้ไข่เจียวนะครับผมก็จะแน่นๆหน่อยแล้วก็เอามาตัดความเผ็ดนิดนึงครับเติมน้ำน้ำซอสพริกศรีราชานิดนึงนะครับผมเมื่อกี้แกงสองแกงเผ็ดแล้วเอาเอาตัวไข่เจียวมาตัดซะหน่อยน่าจะแฮปปี้แน่นๆนะครับจัดไปอ่ะเติมผัดเผ็ดกวางไปด้วยอ่าสักคำนะครับอืมแน่นๆครับคำนี้บอกเลยฟินอ่าเสร็จแล้วเนี่ยมาลองตัวต้มยำกันหน่อยนะครับผมว่าเป็นไงไอ้ต้มยำเนี่ยครับผมก็โหเครื่องนี้เขาก็หนักจริงๆร้านนี้เขาบอกเลยนะลองมาซดน้ำดูกันตัวน้ำนี่เรียกว่าเด็ดกุ้งเน้นๆนะครับผมจัดมาให้ดูกันเลยไม่มีห่วงนะครับผมตัวนี้ระดับช้อนนะน้ำลายแตกเลยทีเดียวครับพี่น้องอืมเสร็จแล้วเราก็ต้องกินผักกันบ้างนะครับผมครับเอามาตัดเลี่ยนหน่อยอ่าก็จะมีเป็นแตงกวากับมีใบบัวบกนะครับ ตัวนี้ หักสักนิดนึงอ่าดังดี แล้วก็เอา ตัวผัดเผ็ดนะครับทีเด็ดของเราตัวนี้ นิดเดียวพอรู้เรื่อง เนื้อเนื้อกวางเนี่ยมันจะแบบตึงๆแน่นๆหน่อยต่างจากไอตัวแกงนะ โหเราแต่ว่ามันจะเคลือบด้วยตัวเผ็ด ความเผ็ดของพริกแกงนะครับ อันนี้เป็นร้านป่าเชานะครับโทรไปได้นะครับอยู่ แถวๆนางนิวาสนี่เองนะครับอันนี้เป็น ร้านนะครับผม บรรยากาศก็จะบ้านๆนะครับผมเหมือนกินแถวร้านตามต่างจังหวัดเนี่ยครับผมแต่อยู่ในกรุงเทพนะครับอันนี้เป็นร้านเด็ดร้านลับเลยนะครับ ใครว่างก็ลองไปดูได้